จ้าวฝูตอนที่ 93 เขตแดนอสูรนภา เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกัน ในช่วงเวลานั้น ผู้นำหลายๆฝ่ายต่างก็จ้องมองไปยังที่ที่อสูรนภาเคยอยู่ ตอนนี้แม้แต่อุปกรณ์อันดับสูงสุดก็ถูกครอบครองไปแล้ว แล้วอันดับที่2และ3ล่ะจะเป็นยังไง พวกเขายังจะสามารถครอบครองอุปกรณ์ระดับตำนาน10อันดับแรกได้อยู่หรือไม่ นี่ พวกเจ้ารีบไปหาน้ำตาบุปผามาให้เร็วที่สุด เอาพวกมันมาโดยไม่ต้องสนราคา ข้าไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะซื้อมันมา หรือจะเอามาด้วยการบังคับ แค่เอามันมาให้ข้าก็พอ ผู้นำนับไม่ถ้วนต่างตะโกนออกมา ในขณะที่ดวงตาของพวกเขาเริ่มแดงก่ำ ในตอนนี้อุปกรณ์อันดับสูงสุด อสูรนภาได้หายไปแล้ว พวกเขาต่างก็รู้สึกทรมานใจเป็นอย่างมาก สิ่งที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ อุปกรณ์อันดับที่7 สวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกครอบครองไปแล้วด้วย เมื่อสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์หายไป ทุกๆฝ่ายต่างก็รู้สึกตึงเครียดเป็นอย่างยิ่ง สิ่งนี้ได้บอกกับพวกเขาว่า อุปกรณ์10อันดับแรกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว และทุกๆคนก็สามารถครอบครองไปได้ทุกเมื่อ และแน่นอนว่าอุปกรณ์อันดับที่1อย่างอสูรนภาก็ได้หายไปแล้วในก่อนหน้านี้ สิ่งนี้ก็หมายความว่าอุปกรณ์ระดับตำนานทุกชิ้นสามารถถูกครอบครองไปได้ทุกเมื่อ สิ่งนี้จะทำให้ผู้นำทุกคนรู้สึกราวกับว่าหัวใจของพวกเขาลุกเป็นไฟ ฝ่ายของผู้เล่นส่วนใหญ่คาดเดากันว่า ฝ่ายการปกครองอันทรงพลังของระบบนั้นได้อสูรนภาไป แต่ถึงอย่างนั้นหลอดแห่งเมืองหลักทั้งหลายก็ต่างตกตะลึงเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาล้วนต้องการ1ใน3อาวุธระดับกึ่งมหากาพย์และไม่มีใครคิดว่าอุปกรณ์อันดับที่1อย่างอสูรนภาจะหายไปอย่างฉับพลัน ดังนั้นพวกเขาต่างก็รีบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สือจื่อ ตีอู่เทียน จีเฉินหมิง และหลิวเย่ ต่างก็อยากครอบครองอสูรนภา เพราะดาบนั้นคือสัญลักษณ์ของราชา ประวัติความเป็นมาของจีนอายุกว่า 5,000 ปีนั้น เต็มไปด้วยดาบ และอุปกรณ์อันดับที่1ไม่เพียงแค่จะเป็นดาบ แต่มันยังเป็นอุปกรณ์ระดับกึ่งมหากาพย์อีกด้วย พวกเขาต่างจินตนาการว่าตัวเองกำลังกวัดแกว่งดาบเล่มนี้ และมันได้เปิดเส้นทางแห่งราชาให้กับพวกเขา ช่วยให้พวกเขาก่อตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้นมาได้ แต่ใครจะล่วงรู้ล่ะว่า ในตอนนี้อสูรนภาได้ถูกครอบครองโดยใครบางคนไปแล้ว พวกเขาต่างก็ได้รับระเบิดลูกใหญ่กันไป ใบหน้าอันมั่นใจของพวกเขาได้เลือนหายไป และในตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาต่างก็ซีดเซียวเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างนั้นหลังจากนั้นอีกไม่นาน พวกเขาต่างก็ได้รับระเบิดลูกใหญ่กว่าอีกหนึ่งลูก เนื่องจากสิ่งที่จ้าวฝูทำ ฝ่ายปกครองของระบบต่างก็ได้รีบเคลื่อนไหว จิตวิญญาณมังกร เทพอสูร ตะวันเวิ้งว้าง ภูผาที่ 8 และดียิน ซึ่งอยู่ใน 6 อันดับแรกก็ได้หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน นี่ไม่ใช่แค่ทำให้ใบหน้าของสี่ผู้สืบทอดมรดกซีดยิ่งขึ้นไปอีก แต่ผู้นำฝ่ายผู้เล่นทุกคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัวไปด้วย ในตอนนี้ อุปกรณ์ระดับตำนาน 10 อันดับแรกที่ยังเหลืออยู่ก็มีแค่เพียง อุปกรณ์อันดับที่ 8 เขี้ยวอัศนียบาท อุปกรณ์อันดับที่ 9 จิตวิญญาณเหมัน และอุปกรณ์อันดับที่ 10 จิตวิญญาณพฤกษา การแข่งขันเพื่อแย่งชิงอุปกรณ์ระดับตำนาน 3 ชิ้นสุดท้าย ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าจ้าวฝูไม่รู้เรื่องนี้เลย หลังจากได้รับอสูรนภาไปแล้ว เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านต้าฉินในทันที เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาของจ้าวฝูได้ยินว่า เขาได้รับอสูรนภามา พวกเขาทุกคนต่างก็รู้สึกมีความสุขด้วย จ้าวฝูนำอสูรนภาออกมา มันเป็นดาบสีดำสนิท และมันก็มีความยาวประมาณ1 เมตร ขอบด้านใบมีดดูเหมือนจะแผ่แสงสว่างอันชั่วร้าย ที่ต้องการจะกลืนกินผู้คน และมีภาพของอสูรที่โหดร้ายอยู่บนด้ามดาบและใบมีด ดูเหมือนว่าด้ามดาบจะปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำ ให้ความรู้สึกเย็นเฉียบเมื่อถือมันไว้ในมือ ดาบทั้งเล่มนี้ให้ความรู้สึกอันชั่วร้าย และแผ่กลิ่นอายของการฆ่าฟันออกมา ความเยือกเย็นและความชั่วร้ายก็ออกมาด้วย ทันใดนั้น อสูรนภาก็เริ่มส่งเสียงหึ่งๆ ในขณะที่มันเริ่มสั่นสะท้าน วินาทีต่อมา มันก็หลุดจากมือของจ้าวฝู และแทงลงไปที่พื้นดิน ต่อจากนั้น ปราณอสูรจำนวนมากก็ไหลลงสู่พื้นดิน และพื้นดินก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ราวกับว่ามันถูกย้อมด้วยหมึก ความมืดนี้ได้แผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนครอบคลุมพื้นที่รัศมี 10 เมตรโดยรอบ ทันใดนั้น ร่างร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ และยืนอยู่บนด้ามดาบ เธอค่อยๆเผยรูปร่างออกมา พร้อมด้วยปีกสีดำขนาดใหญ่ของเธอ แน่นอนว่าเธอเป็นปีศาจสาวและค่อนข้างสูง ผมสีดำสนิทของเธอตกลงไปถึงเอว และเธอก็มีเขาแกะอยู่บนหัว ใบหน้าของเธอดูสวยมาก และมันก็ถึงจุดที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจไม่ออกเมื่อมองไปที่เธอ เธอมีเขี้ยวหนึ่งคู่ และดวงตาสีโลหิตของเธอก็แผ่บรรยากาศอันหนาวเย็นออกมา ในขณะที่เธอมองมาที่จ้าวฝู เสียงของเธอก็มีร่องรอยของความเย่อหยิ่งในขณะที่เธอกล่าวว่า มนุษย์ เจ้าคิดว่าเจ้าดีพอที่จะกวัดแกว่งข้าแล้วอย่างนั้นหรือ เมื่อจ้าวฝูได้เห็นปีศาจตนนี้ เขาก็นึกถึงคำอธิบายของอสูรนภาออกมาทันที มันถูกหลอมสร้างขึ้นมาจากซากศพของอสูรนภา ซึ่งน่าจะเป็นปีศาจที่อยู่ตรงหน้าของเขา ถ้าจะพูดให้ถูกยิ่งกว่า นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตตรงหน้าของเขานั้นก็คือจิตวิญญาณดาบ เธอเคยเป็นอสูรนภา แต่เธอก็ถูกสังหารด้วยบางสิ่ง ไม่เพียงแต่ซากศพของเธอจะถูกหลอมสร้างเป็นอาวุธ แต่วิญญาณของเธอยังถูกผนึกไว้ในอาวุธด้วย เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นจิตวิญญาณดาบ จ้าวฝูนั้นไม่ชอบน้ำเสียงอันเย่อหยิ่งของเธอเลย และความเป็นจริงที่ว่าเธอกำลังยืนอยู่สูงกว่า และมองลงมาที่เขา ในขณะที่เธอพูด จ้าวฝูเองก็ยังคงไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา และแค่นเสียงอย่างเย็นชาในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า ในช่วงเวลานั้นณเขตแดนสีดำที่เต็มไปด้วยจารึกแห่งมังกร ได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของจ้าวฝู จ้าวฝูได้ปลดปล่อยเขตแดนแห่งราชาของเขาออกมา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 30 เมตร และสะกดข่มเขตแดนของอสูรนภา ที่อสูรนภาได้ปลดปล่อยออกมาอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าสิ่งนี้ได้ทำให้อสูรนภาเริ่มตกใจมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เธอกำลังจะตอบโต้ จ้าวฝูก็แค่นเสียงอย่างเย็นชาออกมาอีกครั้ง เขาได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเขาออกมา และเขตแดนก็ขยายจาก 30 เมตรเป็น 50 เมตร ทันใดนั้น เขตแดนของอสูรนภาก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง และมันก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นควันปีศาจ ในขณะที่มันกระจัดกระจายออกไป ใบหน้าของอสูรนภาซีดเผือด และดวงตาสีโลหิตของเธอก็จ้องมองมาที่จ้าวฝู ราวกับว่าเธอต้องการพูดอะไรบางอย่าง จ้าวฝูก็ยื่นมือของเขาออกไปที่ดาบ และกำมันไว้ อสูรนภาก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีดำและพุ่งกลับเข้าไปในดาบทันที จากนั้นพลังงานอันไร้รูปแบบก็ได้พวยพุ่งออกมาจากดาบอสูรนภาเข้ามายังมือของจ้าวฝู ทันใดนั้นเอง เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในใจของจ้าวฝู มนุษย์ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะครอบครองพลังแห่งราชา อย่างไรก็เถอะ เมื่อข้ามีความแข็งแกร่งถึงจุดสูงสุดของข้าแล้ว ข้าจะไม่กลัวเจ้าเลย จ้าวฝูได้ส่งพลังแห่งราชาของเขาเข้าไปยังดาบ จนกระทั่งอสูรนภาเริ่มอ่อนลง ในตอนนี้จ้าวฝูก็มีโอกาสได้มองไปที่ค่าสถานะของมันแล้ว อสูรนภา ดาบ ระดับ กึ่งตำนาน ค่าสถานะ Strength บวก 20 Int บวก 15 Con บวก 10 Agility บวก 10 รายละเอียด ดาบปีศาจที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งถูกหลอมสร้างขึ้นมาจากซากศพของอสูรนภา ค่าสถานะของดาบนี้ใกล้เคียงกับระดับมหากาพย์มาก แต่มันก็ยังขาดแค่โอกาสไป ทันใดนั้น หัวใจของจ้าวฝูก็กระโจนขึ้น เมื่อเขาคิดถึงดวงวิญญาณของแม่ทัพ ดวงวิญญาณแม่ทัพเทียบเท่ากับดวงวิญญาณทหาร10ดวงและการหลอมรวมดวงวิญญาณแม่ทัพ10ดวงก็จะสามารถสร้างยุทธภัณฑ์แม่ทัพขึ้นมาได้1อันแต่ถึงอย่างนั้นในแง่ของพลังงานดวงวิญญาณแม่ทัพ1ดวงไม่สามารถเอาไปเทียบกับดวงวิญญาณทหาร10ดวงได้เลยจ้าวฝูจึงตัดสินใจว่าเขาจะใช้ดวงวิญญาณแม่ทัพของเขาเพื่อยกระดับดาบปีศาจนภาขึ้นเป็นระดับตำนานหลังจากตัดสินใจเสร็จเขาก็เอาดวงวิญญาณแม่ทัพออกมาและเลือกที่จะผสานมันเข้ากับดาบอสูรนภานี้ เมื่อดวงวิญญาณแม่ทัพค่อยๆผสานเข้ากับดาบอสูรนภาดาบอสูรนภาก็เริ่มลอยขึ้นไปในอากาศและเปล่งแสงสีม่วงและส้มออกมาในขณะที่แสงปกคลุมดาบมันก็ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ทันใดนั้นสายลมและก้อนเมฆก็หมุนวนในขณะที่เมฆสีทองได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แสงสีม่วงที่เปล่งออกมาจากดาบอสูรนภาเริ่มหรี่แสงลงก่อนที่จะหายไปหมดสิ้นและมันก็ถูกแทนที่ด้วยแสงสีส้มที่ดูเก่าแก่ เมฆสีทองบนท้องฟ้าดูเหมือนจะแผ่ขยายออกไปนับร้อยกิโลเมตรและแสงสีรุ้งนั้นได้แผ่ลงมาจากสวงสวรรค์ซึ่งมาพร้อมกับบทเพลงแห่งสวรรค์ภาพที่เกิดขึ้นทั้งสวยงามและน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก ดาบอสูรปีศาจในอากาศได้เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการของมันและลอยลงมาอย่างช้าๆ การสร้างอุปกรณ์ระดับตำนานได้นั้นทำให้เกิดสัญญาณที่ผิดปกติและสัญญาณที่ผิดปกตินี้ก็เป็นเหตุให้ดาบอสูรนภายกระดับขึ้นเป็นมหากาพย์ จ้าวฝูจับดาบอสูรนภาไว้ในขณะที่มันลอยลงมา กลิ่นอายของมันในตอนนี้ดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยและในตอนนี้เองมันก็ให้ความรู้สึกที่ดียิ่งขึ้นเมื่อจ้าวฝูได้จับมัน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาในใจของเขา เจ้าของข้ายังต้องการอีก